เดี๋ยวมา test อีกตัวหนึ่งนะครับพอดีลูกค้าอยาก test อีกตัวหนึ่งครับ เฮ้ย สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ เดี๋ยวเรามา test เครื่อง EH เจ็ดร้อย นะครับ
ติดตามให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวพอดีมีลูกค้ามา ดูครับผม นะครับลูกค้ามาจากสกลนครนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่อง EH เจ็ดร้อย ตัวนี้ครับ รหัสตัวนี้ อี เก้าแปดสี่ห้าแปด นะครับ ตัวนี้เกียร์ยังไม่ถอดนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้
รถของผมบ้านเคยตัวนี้มาใส่ เออตัวนี้ครับที่กันนะร้อยหกสิบ
แห้งดีนะครับเครื่อง
หกสิบตัวนี้ร้อยหกห้า ของผมบ้านเคยตัวนี้แหละครับเสีย
เดี๋ยวรอดูครับถ้า ลูกค้าไม่จบก็ เดี๋ยวขายต่อนะครับเครื่องตัวนี้เดี๋ยวเทสให้ดูครับพร้อมกันเลย นะฮะมีอีกตัวหนึ่งครับตัวนั้น เครื่อง EH เจ็ดร้อย เหลืออีกสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน ใส่แบตเตอรี่ นะครับ เดี๋ยวมาเทสนะครับ จี้ขั้วบวกข้างล่างข้างนอกเลยจ๊ะ จี้ข้างนอกใส่แบตเตอรี่เลยก็ได้
พุ่นหมวกแดง เออ
นี่ครับลูกค้ามาจากสกลนครนะครับ
เพราะเนี่ยมันไม่สปริงกว่าไว้มันก็เลยไหลกินไม่อีก
เสียงดูดลมดูด เดี๋ยวมา test อีกตัวหนึ่งนะครับพอดีลูกค้าอยาก test อีกตัวหนึ่งครับ เป็นเครื่อง EH เจ็ดร้อยเหมือนกันนะครับ นี่ยัง เฮ้ยเสียบไม่ต้องเอาใส่ก็ได้หรอก
หมู่บ้านจ่ายไปพันเอาเอาเอาขึ้นหาร้อยอันวะ
นะ เอา
นี่แบบรอบเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
บัว
ทำยาก่อนเดี๋ยวมันหนีดืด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 มันมาขึ้น
แต่นี่ก็มีอันเดียวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอาบ่มือสอง
บ่จะไหนตายไง ไม่เอาเดี๋ยว นี่นี่บอกว่า
เออสุดแตก แล้วได้จะแทนตัวนั้นว่าว่าคือแบบ
เฮ้ย โอ้ยผ้านี่ยังบุปิดอยู่นี่
โอ้ย
รู้ก็แล้ว
<laughs>
กินดอกตรงว่าเขาก็จะเจ็บ เพราะว่า
ติดครับ
เอ้ยผมมีอยู่สั่น
มีปะ
มันไหลก็ได้หรอ มันต้องเอาดีๆเอาดีๆไม่ได้เข้าไปข้างใน
เลื่อนเข้าไปว่า เลื่อนเข้าไปไง
มีตะเกียงมั้งมีตะเกียง
มันมีแต่ลิ้น
เอ้ย อยู่ฝั่ง
มีตะเกียง
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเขาจะคงกันที่ผม เป็นฉบับ
เดี๋ยวไปยักสาลีคือไปใส่
มันบ่เข้าหรอวะ
ใส่ตัวใส่ว่าใส่ตัวนี้เดี๋ยว
ถ้าไปใส่สาลีได้คือพวกตอก
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดำคือมีเหตุมีเกิดขึ้นราคาเป็นละหมื่น
อ่ะ
เอา ตอบล่มบ่ เอาเอา
ปั๊มลมไม่มี
เอาเฮ้ยลมหมดมีเสียครับ
ไอ้ใจ
เสียงคือเหือดแท้วะ
แกนเฮ้ย
เสียงคือเหือดแท้เสียงนะ
นี่คือห้าว
อันนี้ไม่ใช่ลูกค้านะครับ
เออจะส่งดงๆปั๊ดแต่ว่าพ่อ
ระเบิดละ พอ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 แล้ว
ว่าได้ฟังว่าได้โดนนะ
โอ้โห
ขาขาเสียโควิดกันรุ่นเดียวไปขาเลย
คิดไม่กันนะปวด
นี่เจ็ดร้อย
อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าตัดสินใจครับมีสองตัวเนี่ยครับที่ไม่มีใบคม
ผู้บริษัท
ไม่พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอ้พอแล้วพอแล้วโอ้สตาร์ท
มันจีนั่นมันนั่น
อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าตัดสินใจนะครับ อ่าสองตัวลูกค้าจบไปตัวที่สองนะครับตัวสตาร์ทไปตัวที่สอง ครับผม ลูกค้ามาจากสกลนครนะครับ นะครับ EH เจ็ดร้อย ตัวนี้ก็เป็น oil oil เป็นทองเหลืองของแท้เลยนะครับไม่มีรั่วเลยนะครับใช้ยาวๆเลย oil ทองเหลือง เป็น ตัวนี้เป็นคลาสสิบสี่นะครับคลาสใหญ่ นะครับลูกค้าจากสกลนครครับ
ครับครับครับ
ตัวสตาร์ทที่หนึ่งยังไม่มีคนเอานะครับ ยังไม่มีคนจอง ถ้าลูกค้าสนใจเครื่อง EH เจ็ดร้อย ก็ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับผม นี่
ติดอะไรเธอ หรือติดอะไรเธอเหรอมันอ้อบ่น้ำมัน
จักเก๋มันแนวหนาก็ยัง
โอ้นั่นนี่นี่
ว่าผมเสียบผมมีอยู่เสียบผมมีอยู่
มัดมัดดึงใส่เลยหมดใส่เลย
ไปนะไปนะ
อ๋อให้มันลงถึง มัดมัดมัด เออบ่คนเฟียเขาคือบ่เฟียให้
ก็จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับกับ EH เจ็ดร้อย
แม่น โอ้เข้าไปได้ได้ได้กัน โอเคเออวางไว้หั่นละ เอาละ เรียกมัดเลย เรียกมัดดึงไว้ฟัง ล้ม เอาเชือกมัดเข้ากันไปให้มัน มัดอยู่ตรงนี้
อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ